ว้าว อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเมนูอูด้งที่เคยกินในน้ำซุปมาเป็นเมนูอูด้งผัดแห้งขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับหั่นกระหล่ำปีครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ วันนี้เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ครับเพื่อที่เวลาผัดจะได้ยังเหลือความกรอบอยู่ครับ ต้นหอมญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวเราหั่นอีกส่วนหนึ่งไว้ครับเพื่อไว้สำหรับตกแต่งครับแบ่งเป็นท่อนแบบนี้ครับ กรีดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราซอยเป็นเส้นบางๆครับ แครอทครับ จะหั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ก่อนครับเพื่อที่จะมาซอยเป็นเส้นครับ หั่นปลาเส้นญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวเรามาผัดอูด้งแห้งกันครับเริ่มจากใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ ต่อไปครับใส่หมูสับครับ ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นลงไปครับ ตามด้วยแครอทครับ กะหล่ำปลีครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่เส้นอูด้งลงไปครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ เพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับ ปลาเส้นญี่ปุ่นครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดให้ตัวซอสเคลือบไปกับเส้นเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ จัดจานกันครับ ไข่ดาวครับ สุดท้ายครับต้นหอมญี่ปุ่นซอยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ รสสัมผัสแรกคือความเข้มข้นของตัวน้ำซอสบวกกับความเปรี้ยวนิดๆของน้ำส้มสายชู เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อูด้งผัดแห้งพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว